มีเหลืองเป็นยังไง
ก็จะมีเรื่องประมาณสองเรื่องสั้นนะจะประมาณทำไมก็มีแค่สองเรื่องสั้นนั่นแหละประมาณก็ได้แต่เพราะว่า
เออ เออ
อ่า
จริงๆมันก็มีเยอะแหละแต่มัน ไม่ได้แบบ จังๆอ่ะ จังๆติงนางเจ้าเหมืองเลยอ่ะเข้าใจไหม
อ่า อ่ามันอยากจะใส่มุกนะคุณนะ
อืม
เด็กยุคไหนครับวะเนี่ย
มาเป็นเพลง
เออ มาเป็นเพลงเลยนะอ่า
คือ เรื่องแรกอ่ะเป็นแบบว่าเป็นวัยละอ่อนที่แบบ คือความเป็นเด็กใช่ไหมก็จะถูกปลูกฝังมาแบบว่าอย่ากลับบ้านค่ำนะระวังผีเอาไป อย่าไปเที่ยวบ้านไกลนะ
อ๋อ
ระวังผีพาไป
อืม
แล้วก็จะแบบคนเฒ่าคนแก่แถวหมู่บ้านก็จะชอบเล่าเรื่องผีแบบว่า เนี่ยสมัยก่อนนะ มันมีผีออกมาล่าเด็ก
อืม
ลักเด็กกินตับเด็กโน่นนี่นั่นบาบาบาแบบ
<laughs>
อืม
เดี๋ยวทำไมขำล่ะ
เนี่ย จะ
อ่าอ่าอ่า
คำศัพท์มันแปลกๆอ่ะ <laughs> ต่อต่อต่อ
มันไม่แปลกหรอกที่แปลกก็คือมึงนี่แหละ
เออมึงคิดไปเองหรือเปล่าเพื่อน
อ่า
ก็แบบ
ไม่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 ต่อต่อ
คน คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านเขาจะเล่าแบบ นานๆทีก็จะมีแบบว่า ตั้งเป็นวงเลยนะแบบเด็กเด็กน้อยอ่ะแถวแถวบ้านบ้านบ้านใกล้ๆกันก็แบบเล่าว่า เนี่ยคือผมบ้านผมอ่ะมันอยู่ติดกับวัดเลยคือหน้าบ้านอ่ะหันไปตรงวิหารวัดเลย
อ่าอ่า
อืม
วิวดี
คือมีขั้นแค่กำแพงวัดที่แบบ
ดี
ก็ไม่ได้สูงมากนักหรอกอืม แล้วเนี่ยมันก็มีเรื่องแบบ
อ่า
คนเฒ่าคนแก่ก็ชอบเล่าว่าเนี่ยอ่ะมันจะมีอีก detail หนึ่งก็คือต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวตรง ในวัดอ่ะมันจะมีแบบ ประมาณสองสามต้นอ่ะในสมัยนู้นนะ ก็แบบก็คนเฒ่าคนแก่จะเล่าว่าเนี่ยเห็นต้นมะพร้าวนี่ไหม มันมีคนขี้เมาคนหนึ่งในหมู่บ้านน่ะตอนแรกอ่ะ
อ่า
ก็เห็นเป็นต้นมะพร้าวแหละ แต่มันเดินไปเรื่อยๆแล้วมันหันไปแล้วต้นมะพร้าวมันก็เดินตาม พอ
อืม
เงยหน้าขึ้นไปก็แบบอ้าวไม่ใช่ต้นมะพร้าวมันเป็นเปรตนี่หว่าเออก็จะมีเพื่อนเรื่องเล่าแบบประมาณแบบว่าให้เด็กกลัว แบบว่ากลางค่ำกลางคืนต้องรีบกลับบ้านอะไรเงี้ย อืม
อ่าอ่าอ่า
อืมเข้าใจเข้าใจ
คือเราก็แบบพอเราได้ฟังเรื่องเล่ารับเรื่องเล่าพวกนี้ต่างๆนานามาแล้วก็แบบอ่ะมีแบบเก็บในใจแล้วว่า
อ่าอ่าอ่า
กลางค่ำกลางคืนนะระวังผี ระวังเจอผี อ่ะมันจะมีอีก
อ่าอ่า
detail หนึ่งก็คือ จะเล่าว่าเนี่ย กำแพงวัดอ่ะสมัยก่อนน่ะ คือมันมี คนคนหนึ่งอ่ะ แบบเห็
อ่า
น เข้าไปในวัดกลางคืนอ่ะเห็นแบบว่าผีอ่ะ จะอยู่ติดกับกำแพงวัดอ่ะ
อ่า
คือแบบอันนี้มันไม่รู้ว่าเขาแต่งหรือว่าเขาอะไรนะคือแบบว่ามันจะเห็นชื่อ
อืม
อ่า
วะเห็นชื่อที่แบบอุทิศให้คนนั้นอุทิศให้คนนี้
อ๋อ อ๋อโอเค
อ่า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 
อืมอืมตรงกำแพงวัดตรงเทพพนมอะไรพวกเนี้ยเออก็จะแบบจะมีเขียนตรงนั้นใช่ไหมเขาก็จะเล่าว่าเนี่ย
อ่า
กำแพงนี้ชื่อใครอ่ะคนนั้นก็อยู่ตรงนั้นแหละเออเราก็ได้รับอินพุตที่มาอีกแล้วว่าเอ้ย
อืม
ตรงกำแพงวัดอ่ะมีผีอยู่นะระวัง
อ่า
เออ อะไรอย่างเงี้ยใช่ ไหม
make sense make sense อยู่ make sense
เออ
อ่า
คือแล้วทีเนี้ย คือความเป็นเด็กอ่ะเราก็จะชอบแบบงานกลางคืนแบบได้ออกบ้านไปเที่ยวกลางคืนถึงแบบเราจะรู้ว่ามันเราต้องกลัวผีนะแต่เราก็อยากไปเที่ยวมากกว่า แล้ว
อืม
ความตอนเป็นเด็กอ่ะชอบแบบ สังสรรค์ในงานแบบว่าถึงมันจะไม่ใช่งานมงคลก็เถอะแบบสมมติว่าก็ถ้าจะให้พูดตรงๆเลยคือเป็นงานศพก็จริงคือเขาควรเศร้าควรเสียใจใช่ไหมแบบผู้หลักผู้ใหญ่ญาติพี่น้องอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะเศร้าเสียใจอะไรกันไปแต่ความที่เราเป็นเด็กอ่ะ
อ่า
มันกลับกลายเป็น feeling ที่แบบว่า
อ่า
เฮ้ย เราได้ไปเจอเพื่อนเว้ย
อ๋อไปเล่นกับ
อ่า
เออเราได้ไปเล่นกับเพื่อนได้ไปเล่นซ่อนหากับเพื่อน
เพื่อน
คือแบบก็แบบ ได้ไปเล่นแบบ ในแบบคือปกติอะเล่นซ่อนหามันจะเล่นใกล้ๆใช่ไหมแต่พอเป็นกลางคืนอ่ะ
อ่า
จะไม่ให้เข้าไป ซ่อนข้างในอ่ะแต่ว่าจะเป็นแบบว่าเป็นให้ซ่อนตามทางแต่ว่าสามารถซ่อนได้ทั่วหมู่บ้าน
โอ้โห
อ่าอ่าอ่า
เออ
โอ้โห
คือมันจะ
อืม
โอ้บ้าน
อาณาเขตอ่ะมันจะกว้างขึ้นแต่ว่ามันจะไม่สามารถเข้าไปแบบลึกๆได้เข้าใจไหมมันจะแบบ
อืม
อ่า
หาแค่แบบ ตามซอยตาม ไม่เข้าซอยแต่แบบหน้าซอยอ่ะคือแบบหลบได้แค่นั้น ก็แบบ
อ่า
อืม
ก็แบบมี ได้ไปเล่นพวกนี้มันก็จะแบบตื่นเต้นละดีใจที่ได้ไปเล่นแต่ปั๊บ ยังไม่เจออะไร คือเราก็เจอเขาเราก็แบบไปงานพวกเนี้ยบ่อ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 ยขึ้นนะ
อ่า
แบบ
อ่า
ไม่เจออะไรแต่ มีอยู่งานหนึ่ง งานเนี้ยไม่ได้ อ่ะเป็นงานศพแหละแต่ไม่ใช่งานศพในหมู่บ้านเรา ทีเนี้ย
อ่า
เราก็ คือเนี่ยเราไปกับยายแต่ว่า คือยายอ่ะ เหมือนจะไปกับ เพื่อนยายอะไรพวกเนี้ยก็คือไปก่อนแต่เราอ่ะเราเป็นเด็กใช่ไหมเราจะไป
อ่า
ตามไปทีหลัง
เล่นกับเพื่อนเรา
อ่า
อืม
ก็แบบปั่นจักรยานตามไป
อ่า
อืม
อืม คือตาม step อะ เราจะต้องกลับบ้านพร้อมยายใช่ไหม
ใช่
แต่ทีเนี้ย เราแบบติดลมไงเล่นกับเพื่อนแบบยังไม่อยากกลับ นู่นนี่นั่นบาบาบาจนแบบเออยายมาตามว่าเออเนี่ยยายจะกลับแล้วนะกลับพร้อมกันไหม
อ่า อ่า
คือตอนนั้นน่ะ ต้องขอเล่าก่อนว่า เส้นทางที่จะกลับบ้านน่ะคือถ้าขากลับอ่ะ เราปั่นจักรยาน
อ่า
ผมอะปั่นจักรยานไปทางบ้านอะมันจะผ่านประตูหน้าวัดพอดี ซึ่งไอ้ location
อ่า
อืม
ไอ้จุดตรงเนี้ย ถ้าอยู่ตรงแบบจุดที่มันพอดีกันอะมันสามารถ มองทะลุเข้าไปในวัดยันเห็นแบบวิหารยันเห็นแบบ ศาลาวัดโน่นนี่นั่นแบบเห็นรายละเอียดในวัดได้เยอะมาก อืม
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 คือแบบเราก็คิดแล้วว่า ถ้ากลับคนเดียวแล้วกูจะผ่านตรงนั้นยังไงวะ อืม
<chuckles>
<laughs>
ใช่ไหม
อ่า
คือก็แบบคือเรารับเรื่องว่าผีเปรตเอยผีข้างวัดเอยผีข้างกำแพง นู่นนี่นั่นแบบ เรารับมาแล้วแต่แบบคือความแบบตอนนั้นน่ะก็ยังเล่นกับเพื่อนอยู่แบบยังแบบสนุกกับเพื่อนอยู่ เราก็แบบ
อ่า
อ่ะ ตัดสินใจว่ะ อ่ะเป็นไงเป็นกันเว้ยกลับบ้านคนเดียวก็ได้แต่ก็ให้ยายกลับไปก่อน
อืม ความสำคัญดีเยี่ยม
อ้าว
เออ
โดนเทซะก่อนแล้ว
คือแบบ คือตอนนั้นน่ะเหมือนแบบว่า มีเพื่อนที่แบบอยู่หมู่บ้านเดียวกันนะที่ยังเล่นด้วยกันอยู่แต่
อืม
คือเราอ่ะ เราคิดว่าเราจะกลับพร้อมกับเพื่อนคนนี้ไง
อ๋อ
คือเราแบบเออเรายังมีเพื่อนอยู่ยังกลับกับเพื่อนได้ ปรากฏว่า
อ่า
พอเล่นกันเสร็จปุ๊บพอจะกลับแล้ว คือเพื่อนน่ะที่จะกลับด้วยอ่ะอยู่หมู่บ้านเดียวกันก็จริง
อ่า อ่า
อืม
แต่มันกลับคนละทางกัน
เอาชิบหายแล้วมึงจะตะโกนทำไมเนี่ย
อ๋อ <chuckles>
เออ
คือแบบ
เหมือนระบายความในใจ <chuckles>
เออ
คือแบบ เอ้าชิบหายกลับคนละเส้นกับเพื่อนนี่หว่า เออ
เออ
คือแบบ แล้วก็คิดหนักแล้ว เอ๊ะจะทำยังไงดีเราจะผ่านหน้าจุดตรงประตูหน้าวัดไปได้ยังไงดี ไหนจะแบบ ต้นอะไรนะ ต้นมะพร้าวอ๋อลืมเล่าไปอีกที่หนึ่ง ตรงข้างๆต้นมะพร้าวอ่ะก็จะมีหอระฆังอีก ไอ้ตรงหอระฆังนี่ตัวดีเลยก็จะแบบจะมีแบบ
เออ
เรื่องเล่าแบบว่าผีอยู่ข้างบนนั่นผีรอจะเคาะระฆังผีอยู่ข้างบนสุดแบบบนหลังคา
อ่าอ่า
เออผีเปรตสูงเลย ไอ้หอระฆังไปโอ้โหแบบคือคนเฒ่าคนแก่เขาเล่าให้ฟังแบบน่ากลัวอืม
อ่า
แล้วทีเนี้ย เราก็แบบ คือ เรานิ่งละคือตอนที่แบบเล่นกับเพื่อนเสร็จแยกย้ายกันแบบเราแบบเฮฮาแบบ ขำแบบเออมีความสุขพอแบบจะกลับบ้านแล้วอะพอแบบ กลับกับเพื่อน ปั่นจักรยานตึ๊บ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 ไปตรงถึงแบบหน้าซอยที่มันจะข้ามกลับมาฝั่งหมู่บ้านเรา
อ่า
อ่าแล้วทีเนี้ยเพื่อนเราอ่ะจะต้องเลี้ยวซ้ายแต่เราต้องตรงไปเพราะว่าจะกลับบ้านเรา
อืม
อืม แล้วทีเนี้ย คือวินาทีนั้นแบบ คุณคิดในใจอย่างเดียวเลยว่า เราจะผ่านไปยังไงว่าคือก็ปั่นแบบปั่นจักรยานแบบผ่านบ้านบ้านที่มันแบบปิดหมดแล้วมีแต่ไฟ
อ่า อ่า
อ่ะไฟตามทางไฟตรงถนนนะเออ ปั่นปั่นไปปั่นไปก็แบบเสียวหลังไปคิดมโนไปต่างๆนานาแล้วก็ปั่นปั่นไป พอแบบจังหวะที่แบบ จะถึงจุดที่แบบมันสามารถมองเข้าไปในวัดได้อ่ะ คือเราแบบ
อืม
คือ
จุดพีกใช่ไหมจุดพีก
มันจะเป็นทางแบบ
<chuckles>
สามแยก สามแยก
อ่า
ประมาณสามแยกแล้วแบบ คือบ้านผมอ่ะต้องเลี้ยวไปทางซ้าย แล้วเลี้ยวขวาจะ
อ่า
อือฮึ
เป็นซอยไปอีกที่หนึ่งแต่
อือฮึ
อ่า
วัดอ่ะประตูวัดอ่ะจะอยู่ตรงกลางของสามแยก อืม
อ่า
พอมาถึงตอนนั้นปุ๊บแบบ เรานี่แบบ ไม่จะแบบทำใจละมองตรงมองตรงมองตรง
มองเจอ
มองตรง
อ่า
แล้วแบบ คือหางตาก็เป็นอะไรไม่รู้ก็อยากจะตีหางตามากเลยคือเราอ่ะจะมองตรงแต่หางตามันจะแบบจะมองเข้าไป ข้างในวัดให้ได้อ่ะเป็นอะไรไม่รู้
อืม
อ่า
แบบจะเห็นให้ได้อ่ะ
ก็เหมือนกับที่บอกไงว่าเราคุมปากเราได้แต่เราคุมจิตเราไม่ได้หรอก
อ่า
เออใช่แบบคือแบบเรามองตรงแต่ว่าคือตาเรามองตรงนะแต่หางตาเราไปโฟกัสตรงในวัดอ่ะ
<laughs> อืม
อ่า
อ่า
คือ ในเมื่อจุดตรงเนี้ยคือหางตาเราอ่ะ ไปมอง
อ่า
ในวัดใช่ไหมแบบดูข้างๆตลอดว่ามันจะมีอะไรไหมมันจะมีผีเปรตมันจะมีผีแบบตรงหอระฆังไหม
อ่า
<chuckles>
คือ
อ่า
ตรงนั้นอ่ะโฟกัสข้างหน้าเราอ่ะจะเบลอเว้ย เราก็ปั่นจักรยานไปแบบใกล้จะถึงบ้านแล้ว
อืม
แล้วตรงหน้าบ้านเยื้องไปทางซ้ายผมอ่ะ จะมีเสาไฟอยู่เสาหนึ่ง
อ่า
อือฮึ
เฮ้ยพูดแล้วขนลุก
<chuckles>
แล้ว
ภาพมันกลับมา
เออภาพมันกลับมาแล้วแบบคือระยะประมาณแค่
<chuckles>
ไม่เกิน10 เมตรอ่ะคือ
อ่า
โฟกัสตรงอ่ะเราอ่ะมันเบลอร์เพราะเราไปโฟกัสด้านข้างใช่ไหม แล้วแบบ
อ่า
อืม
ปั่นไปเรื่อยๆ ประมาณอีก10 เมตรจะเข้าบ้านแล้ว พอแบบเรากลับมาโฟกัสตรงกลาง ตรงเสาไฟอันนั้นอ่ะ
อืม
เราเห็นเงาเว้ย
อื
เงาเงาหนึ่ง
ม
ซึ่ง ไม่เต็มตัว
อ้าว
อ่า เป็นยังไงต่อไอ้น้อง
คือมันเห็นเป็นขาสองขา
อ่า
อืม
แล้วไอ้ตรงไฟอ่ะไฟ ตามทางใช่ไหมเสาไฟตามทางมัน
อ่า
เออ
ส่องลงมาแล้วเราเห็นตรงนั้นอ่ะเป็นเงา คือจะบอกว่าเป็น
อืม
อ่า
เงาก็ไม่ใช่มันคือร่างร่างหนึ่งแต่ว่าเห็นแค่ท่อนล่างแล้วมีขา เออคือแบบพอโฟกัส
อืม
อืม
ไปโฟกัสตรงกลางปุ๊บเห็นอันนั้นปุ๊บแบบเอาละเอาละเว้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วแบบ
<laughs> คุณเจอแล้ว
คือใจสั่นอ่ะคือใจสั่นแบบตื่นเต้นแล้วแบบคือตอนนั้นแต่แปลกอย่างหนึ่งคือ
<chuckles>
เรานิ่งมากไม่แบบ ไม่สลบไม่แบบไม่กรี๊ดไม่กราดไม่อะไรสักอย่างแต่
อืม
คือใจเราสั่นตัวสั่นแล้วแบบรู้สึกได้เลยว่า กูเจอแล้วกูเจอแล้ว
อืม
อืม
แต่
อืม
เราไม่ได้แบบรู้สึกว่าเขาจะมาทำอะไรเราอ่ะ
อ๋อ
อื
เขาแค่มองใช่ไหมเขาแค่มอง
ม
คือไม่รู้เลยว่าเขามองหรือเปล่ารู้แค่ว่าคือเป็นร่างร่างหนึ่ง ครึ่ง
อ่า
อ๋อ
ตัวยืนอยู่ตรงนั้นอยู่ข้างๆกำแพงด้วยสัตว์เอ้ย
อืม
แล้วแบบ คือเห็นแล้วแบบ
มาเป็นกอลัมน์เลย
อืมคือตอนนั้นอ่ะคือบ้านผมมันจะเข้าบ้านได้มันต้องล้วงกุญแจตรงถุงข้างๆ คือตอนนั้นอ่ะ
อ่าล้วงเลย
ล้วงอ่ะ
ล้วงเลย
คือปกติอ่ะไม่เจออะไรนะล้วงอ่ะล้วงแป๊บเดียวเจอ
อ่า
วันนั้นอ่ะเป็นบ้าอะไรไม่รู้
อ่า
ล้วงอย่างนั้นแหละแบบแล้วก็ตาก็มองที่ล่างนั้นอ่ะแล้วก็ล้วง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 ไปแบบนานมากกว่าจะเจออ่ะ
นี่ <laughs> อา
พอเจอกุญแจ่ปุ๊บ ยังไม่พอนะแบบ จะเสียบจะเอา ลูกกุญแจเสียบไม่กุญแจก็แบบกึกกึกกักกักกึกกึกกักกักอะ
อ่า
กว่าจะไขได้อ่ะเออ
เขาเรียกอาการลนอาการลน
พอไขได้เสร็จไม่พอไขกุญแจเสร็จแล้ว คือต้องบอกก่อนว่าประตูบ้านผมเป็นประตูแบบ เป็นประตูเหล็ก ที่ลากแล้วมันจะมีเสียงอ่ะประตูเหล็กแบบเป็นรั้วอะ
อ่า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 
เออเป็นรั้วเป็นรางอ่ะคือถ้าลากอ่ะมีเสียงแน่นอน แล้ว
อืม
เราก็คิดว่า ถ้าเราลากอะ เขาจะรู้หรือเปล่าว่าเราเห็นเขาอะไรเงี้ยเขาใช่ไหม เออ
<laughs> เออเออ
แล้วเขาก็จะมาหาเราหรือเปล่า
เออเขาจะเดินเข้ามาหาเราหรือเปล่าว่าอะไรเงี้ยแบบ คือแบบ
อ่า
คือเก่งสุดๆอ่ะคือต้องค่อยๆเปิดแบบ เกือบกั้นใจเปิดมาก คือเราอยู่บนจักรยานใช่ไหมเราไม่กล้าลงจากจักรยานเลยคืออยู่ในท่าแบบ
อ่า
อะไรเขาเรียกว่าควาบไหมควาบจักรยานแล้วก็แบบเปิดประตูบ้านอ่ะ
อยู่ในท่าเตรียมพร้อม
เออคือแบบค่อยๆเปิดค่อยๆเปิด
<chuckles>
พอเปิดแบบแง้มไปพอที่จะแบบเราสามารถเอาจักรยานเข้าไป ในบ้านได้แล้ว เราก็เลยแบบ
อืม
ฮึดละกูจะเข้าบ้านละขอฮึดดูอีกรอบแล้วกัน ฮึด
อืม
หันไปดู ปรากฏว่าเห็นร่างนั้นน่ะ ค่อยๆขยับ
อืม
ขยับ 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 จนแบบอีแบบจะ
อ่ะชิบหายละแผ่นสะดุด
เฮ้ยอย่านะอย่าหลุด
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดคือแบบมันคือมันเป็น feel แบบว่าอัดอั้นอึดอัด
อ๋อ
แบบบอกไม่ถูกอ่ะอืม พอเห็นร่างนั้นขยับมาปุ๊บสักพัก เฮ้ย เขาไม่ได้มาแค่ท่อนล่าง เขาขึ้นมาเป็นตัวเลย
เหี้ย อย่าบอกนะเขาพาข้างบนเขามาด้วย
หาย
<chuckles>
ใช่
ละ เอ้า เอ้าอย่าแผ่นเป็นรอยสิต่อสิ
เขาฟ้าข้างบนมาด้วย
อ่า
เออ
อืม
คือเราก็เลยแบบ อ่าเต็มเต็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เต็มเต็ม
ถ้าเป็นเราถ้าเป็นเราอ่ะมาเต็มตัวเรายังโอ้คนนะแต่ถ้ามันมาครึ่งตัวเนี่ยโอ้โน่เลยนะเนี่ย
ชิบหายละ
คือเห็นเต็มตัวปุ๊บ มันเป็นแบบมืดหมดไม่เห็นว่าไม่สามารถเห็นได้ว่าเป็นใคร
อืม
แต่
อืม
อ่า
คือเรื่องมันเฉลยตรงที่ว่า มันพอเขาแบบขยับเข้ามาหรือว่า เขาเดินเดินไปตรงจุดที่แบบ มันไม่เป็นเงาแล้วอ่ะ
อา
เออปรากฏว่า เป็นคน
อ้าว
อ้าว
กลัวคนแล้วเนี่ยเราอะ
ไอ้สลัด
เรากลัวคนแล้วเนี่ย <chuckles>
ไม่น่านะไม่น่าให้กูตั้งใจฟังขนาดนี้นะ
<chuckles>
คือสรุปมันคือคนไม่
โอ้ แล้วเขาไปทำอะไรตรงนั้น
จิบหาย
คือในหมู่บ้านอ่ะจะมีคนที่แบบสติสตังค์ไม่ค่อยเต็มอ่ะเข้าใจไหม
อ๋อ
อ๋
โอเคๆ
เออ
อ
คือตอนนั้นก็เลยแบบ พอรู้ว่าเป็นคนปุ๊บพอรู้ไม่ใช่ผีปุ๊บ เราก็เลยจอดจักรยาน แล้วก็เดินเข้าไปดูใกล้ๆเว้ย
อืม
แต่ก็ไม่ได้ใกล้มากนะแต่แบบก็แบบ
อ้าว <chuckles> ใจ ใจกล้าเสียงั้น
เออแบบชะโงกคอแบบดูแบบใครว่าก็เลยแบบอ๋อเป็นพี่คนนี้นี่เองที่แบบเขาสติไม่เต็มอะไรเงี้ย
อื
คือเขา
ม
อ๋อใช่
ก้มแบบ ทำอะไรสักอย่างอ่ะ เออ
อ่า
คือแต่แบบเราแบบรู้สึกได้เลยว่า คือเราเจอจริงๆอ่ะตอนที่เรายังไม่รู้อ่ะ
อื
อ่า
อืมคือถ้าตอนนั้นแบบรีบ
ม
รีบกลับเข้าไปแบบเข้าบ้านอ่ะ เราจะสรุปไปเลยว่าเราเจอจังๆจะเต็มเต็มแบบ
อืม
ครึ่งตัวแล้วอ่ะ
อ่า
อืม
สุดยอด
อ่า
คือตอนนั้นแบบถ้าเราไม่กั้นใจนะคือว่าแบบคงคิดว่าตัวเองเจอผีหลอกมาแล้วอ่ะแบบเจอผีแบบเป็นตัวเป็นตนแล้วอ่ะ
อืม
อืม
อ่า
หลังจากนั้นก็แบบ
เออ
ครับ
กลับเข้านอนแบบเออโล่งใจหน่อยที่แบบ
อืม
ไม่ได้เจอผี
สรุปแล้วเรื่องนี้ก็ไม่มีผี
ก็ไม่มี
เฮ้
<chuckles>
ผี
ย
ไอ้บ้าเอ้ยถ้ามึงจะเล่าโจ๊กขนาดนี้มึงไม่ต้องเล่าช่วงนี้หรอก
แถวบ้านไม่ได้เรียกเรื่องสั้นด้วยอันเนี้ย
อ่า
<chuckles>
เอาซะยาวเลยนะเราอะ
แต่เรื่องสั้นอ่ะมีอีกเรื่องนะเอาเลยไหม
ท่าน เอาเลยแหละ
เอาเลยเอาเลยต่อเลยต่อเลย
เออเอาเลยแหละวะ ต่อเลย
แต่เรื่องสั้นเรื่องเนี้ยเจอของจริง
อ่า
อ้าว อืม
มีของจริงแล้วเหรอโอเค
คนเป็นคนจริงๆใช่ไหม
อืม
<chuckles> อา
ก็ เหมือนจะเป็นปีต้นปีที่แล้วเองนะ เป็นปีใหม่
เออ
ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรเป็นปี ต้นปี2020ก็คือปีที่แล้ว
อืม
อืมก็คือประมาณช่วงนี้แหละแต่เป็นของปีที่แล้ว ก็แบบได้กลับบ้านไปใช่ไหม คืออันเนี้ยจะไม่ได้อยู่บ้านที่เดิมละไม่ได้อยู่ใกล้วัดแล้ว
อ่า
คือ ตอนนั้นน่ะ อ่าก็เหมือนแบบกินข้าวอะอะไรเสร็จแล้วต้องมาลงมาล้างจานที่แบบ ที่ห้องครัวที่อ่างล้างจานข้าง มันจะอยู่หลังบ้านเพราะว่าไอ้ที่ไปอยู่อะเป็นตึกแถวนะ แล้วทีเนี้ย
อืม
อ่า
ตอนนั้นอ่ะ เลี้ยงหมาอยู่สองตัว อืม ตอนแรกอ่ะเราก็ล้างจานแบบไม่ได้คิดอะไรนะก็ ล้างไปเรื่อยๆแล้วก็หมาก็มาเล่นกับเรานิดนึงเดินไปเดินมานิดนึง
อ่า
แล้วทีเนี้ยเราล้างอยู่ดีๆอ่ะ อยู่ๆหมาก็เห่าก่อน
อ่า
อืม
เออหมาเห่าแบบไม่มีสาเหตุแบบ
อืม
อยู่ๆก็เห่าอ่ะแล้วสักพัก
อืม
มันก็เห่าแบบมีโฟกัส
เรา
คือตอนแรก
อยู่ดีๆเม
มันเล่นกับเราแบบคือเราล้างยืนล้างจานใช่ไหมแล้วมันก็แบบเล่นไปเล่นมาแถวนั้นมันเห่าใกล้ๆเราก่อน
งั้น
เห่าแบบโอ้โหแบบเห่าแบบ
อืม
เออ เห่าแบบป่าปลายอ่ะไม่ยังไม่มีโฟกัสอ่ะสักพัก
มัน
อืม
มันเดิน เดินลงไปเห่าเหมือนแบบ ไปเห่าว่ามันมีคนยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ๋อแต่ตรงนั้นไม่มีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
ใช่
อ่า
คือมันเป็น ที่มืดๆเลยอ่ะ
อืม
คือตอนแรกอ่ะ
เออ
เหมือนมันจะคือมีหมาสองตัวใช่ไหมคือหมาตัวแรก
อ่า
ลงไปเห่าปุ๊บเหมือนแบบเฮ้ยไอ้มนุษย์มึงยังไม่เชื่อใช่ไหมไอ้ตัวหนึ่งมาเห่า
อ่า
เออ
ให้ดู
<laughs>
ปรากฏว่าแม่งเห่าพร้อมกันสองตัวเลยคือแบบ
อืมก็เลยไปชี้จุดใช่ไหม
ใช่
เออ
คือเห่าพร้อมกันสองตัวแบบ คือเห่านะตรงนั้นเนี่ยคือห่างจากเราไปประมาณ5 เมตรอะ แล้วเราก็ยืนล้างจานอยู่ตรงนั้นน่ะก็แบบขนลุกไปทั้งตัวก็ทำอะไรไม่ได้เราก็แบบรีบล้างจานอย่างเดียวแล้วแบบ เออพอล้างจานเสร็จรีบ รีบกลับเข้าห้องเข้าบ้านเลย อืม
<chuckles>
อันนี้
อืม
คือคิดว่าน่าจะเป็นที่ ใกล้เคียงกับเหตุการณ์ที่เคยเจอสิ่งลี้ลับมา มากที่สุดละตั้งแต่เกิดมานะ
เออ เอา
อืม
ให้
เรื่อง
ลุ้นเลยนะเนี่ยลุ้นเลยเนี่ย
เรื่องก็จะประมาณนี้
เรื่องนี้บอกเลยว่า หมา GPS
<laughs>
<chuckles>
คืออ่ะอันนี้มีแฟนคลับนะเขาบอกมาทักมาบอกว่าเนี่ยเรื่องสั้นเนี่ย มันจะมีผีจริงๆก่อ <laughs> แล้วเขาบอกว่าฟังตั้งนานสรุปเป็นคนกะ
ไม่แต่คือความเด็กไงแล้วก็แบบเราบิวมา
อ๋อ
คือ
อ๋ออ๋ออ๋อ
คือตอนนั้นอ่ะเรารู้สึกได้เลยว่าเรากลัวผีเป็นยังไงอ่ะ
อื
อืมก็เลยหยิบเรื่องนี้มา
ม
<laughs>
เล่าเรื่องเมื่อกี้มาเล่านะ แล้วพอเจอเข้าจริงๆมันก็อีก feel หนึ่งเลยแบบคือตอนนั้นเราเห็นแค่คนเดียวไม่มีหมายืนยันใช่ไหม แต่อีกเรื่องอ่ะ
อืม
แม่น
คือมีหมายืนยันสองตัวคิดดูอีก
หมายืนยันด้วยอืม
ครับเรื่องของผมก็ประมาณนี้นะที่เหลือก็จะเป็นแบบ
อ่
อืม
พี่ผีอำแบบเออมันก็ไม่มี
า
ต้นชนปลายอะไรพวกเนี้ยนะ
อืม